เปิดสี่คู่กัดรุ่นใหญ่ฝีปากแซบขั้นสุดเจอกันทีไรเป็นต้องช็อตฟิลจะมีคู่ไหนบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ เริ่มที่คู่แรกแอปทักษอรและหนุ่มกรรชัยคู่หูคู่กัดกันมาตั้งแต่สมัยเล่นละครด้วยกันจนตอนนี้หวนมาเจอกันอีกครั้งในบทบาทของพิธีกรในรายการสามแซ่บบอกเลยว่าแต่ละวันก็จะเห็นคู่นี้เขาแกล้งกันตลอดโดยเฉพาะหนุ่มกรรชัยที่เจอแอปทักษอรเมื่อไหร่ก็เป็นต้องแซวเรื่องความรักอยู่ทุกครั้งเลยละค่ะ
คือในชีวิตจริงสมหวังแล้ว
ชีวิตจริงของปลายฝนกับไม้นะ
คิดว่านนท์กับแอปฟัง
แต่เห็นเป็นสาวใสๆอยากคิดว่าไม่สู้คนพอเรียกได้ว่าต่อปากต่อคำกับหนุ่มกรรชัยได้เก่งสุดๆถึงขนาดที่เจอถามว่าคำหยาบที่สุดที่พูดคือคำว่าอะไรแอปทักษอรก็จัดให้พูดคำเบาๆแต่ inner แรงใครฟังก็เจ็บจี๊ด
ด่าแรงสุดของแม่แอฟเนี่ยระดับไหน
เพอเจอร์เพอเจอร์
โอ้แรง แรงนะอย่างพี่แอฟกับพี่ชมนี่มีมาที่แบบว่าไปเตะก้นพระเอกเลยในเรื่องอะไรมีไหมมีบ้างไหมแอฟมีไหม
ในเรื่องไงไม่มีชีวิตจริงก็ไม่แน่
คู่ที่ 2 แท่งศักดิ์สิทธิ์และกิ๊กสุวัจนี คู่ขวัญสายฮาชัดเจนเหมียวกับซิทคอมในตำนานบางรักซอย9ที่ได้หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆไม่หยุดกับความสนิทสนมของทั้งคู่ที่อยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ก็เป็นต้องตีฝีปากกันแบบช้ำๆ
เก่งโง่แล้วเนี่ย
เมียก็ไม่มีก็ต้องคอยนี่ใช้น้องนี่แหละ
เออกิ๊กต่อไปเนี่ย
ทำไมมาเป็นเมียพี่
ทำแฟนๆรายการนั้นฮาหนักมากเพราะเจอกันทีไรก็เป็นต้องเถียงกันตลอดกิ๊กสุวัจนีที่ขึ้นชื่อเรื่องนางร้ายปากแซบที่ก็รู้กันอยู่แล้วว่าแซบถึงพริกถึงขิงส่วนพี่แท่งก็เป็นหนุ่มปากแซบช็อตฟิลเก่งไม่แพ้กันแถมคู่นี้มือไม้ถึงกันตลอดเอะอะเป็นต้องตีแต่เห็นแบบนี้นอกจอเขาก็หวานกันหนักมากเป็นคู่พี่น้องที่น่ารักไม่เบาเลยทีเดียวละค่ะ คู่ที่ 3 แท่งศักดิ์สิทธิ์และนุ้ยสุจิราอีกหนึ่งคู่กัดที่เคมีดีมากๆสำหรับคู่พี่แท่งและแม่นุ้ยสุจิราเพราะคู่นี้เขาสนิทสนมกันมากไม่แพ้คู่ไหนแล้วก็ยังเป็นคู่ที่แกล้งกันอยู่ตลอดโดยเฉพาะพี่แท่งที่มักจะชอบแหย่ให้แม่นุ้ยโกรธจนหน้าแดง
ป๋ารู้ได้ไงว่าหนูไม่อร่อย
ไม่เคยมีข่าวมันหลุดออกมาเลยอะว่าอีนี่มันแซบอีนี่มันแซบ
แต่ใครๆก็บอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่เหมาะสมมากๆหากโสดกันทั้งคู่ก็คงถูกเชียร์กันสนั่นวงการแต่งานนี้ป๋าแท่งก็ขอเบรกทันทีว่าถ้ามีนุ้ยเป็นศรีภรรยาก็ต้องขอบายเลยทีเดียว
ป๋าเนี่ยเกิดพลาดแล้วไปทำนุ้ยท้อง
โอ้โห
แล้วต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยป๋า
จะเขียนมรดก จะเขียนมรดกจดหมายสั่งเสีย
ให้เลย ให้เลย
ครับผมแล้วลาจากโลกนี้เลย
คู่ที่ 4 อ่ำอมรินทร์และลูกน้ำพาเมล่าอีกหนึ่งคู่กัดที่ได้รับฉายาคู่จุ้นแห่งปีไปครองก็ต้องยกให้กับคู่ของพี่อ่ำและพี่ลูกน้ำที่หลังจากมาเจอกันในละครเรื่องสายรักสายเลือดก็ตีฝีปากกันช่ำจนกลายเป็นไวรัลกระแสโด่งดังไปทั่วทั้งประเทศ
มึงว่างมึงก็แดกขนมครกเข้าไปดิ
ไม่แดกเองล่ะคะ
กูไม่แดกขนมครกมึงไม่รู้ไง
แถมคู่นี้เขาก็ไม่ได้ตีกันแค่ในจอเท่านั้น
ควายเผือกเอ้ย
พอนอกจอก็แซบกันแบบสุดๆ เจอกันทีไรก็เป็นต้องหยอกต้องเถียง ทำเอาคนในกองนั้นถึงกับชินไปแล้ว ไปไหนมาไหนใครก็อยากจะเห็นทั้งคู่ด่ากันให้ดูอีก เรียกได้ว่าตีกันจนดังแพ็คคู่กันไปเลยละจ้า